สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับณวันนี้เรากลับมาอยู่กันในช่อง SGOT LAND กันอีกเช่นเคยครับและในครั้งนี้ครับทุกคนเป็นการฝึกงานครั้งสุดท้ายของผมครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาสี่เดือนครับทุกคนเป็นการฝึกงานที่หนักอีหลีครับเพราะว่าสิเป็นการให้อาหารงัวตัดหญ้าเนเปียให้แกะให้แพะนะครับเนาะและก็บ่เพียงแค่การการตัดหญ้ายังมีอื่นๆอีกมากมายอย่างเช่นออกไปเขตไปตีเบอร์งัวซุนเขางัวนะครับเนาะตลอดระยะเวลาสี่เดือนนี้โคตรโอ้โหเหนื่อยมากนะครับมือใดมือหนึ่งนี่บ่เคยมีเหงื่อออกบ่มีเลยครับทุกคนเหงื่อออกทุกมือครับทุกคนแล้วก็มีกลิ่นโตนะครับเนาะเอาเป็นว่าในตลอดระยะเวลาสี่เดือนครับทุกคนผมได้ออมเงินจากทุนกสศนะครับเนาะได้ทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทและในครั้งนี้ผมมีแผนที่จะเอาให้คุณแม่ครับทุกคนกลับไปนี่จะเอาให้คุณแม่หนึ่งเลย หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทแต่ว่าเป็นการให้ที่บ่ที่แบบบ่ให้แบบธรรมดาครับมีแผนที่จะแก้ก็คือผมสิตัวแม่ว่าแม่ซื้อโทรศัพท์แน่เพิ่นก็สิเอ้าเงินแฮงบ่มีอยู่สิซื้อเฮ็ดหยัง <laughs> แล้วก็ได้เงินให้ผมน่าจะเอาให้แม่จะประมาณ สี่พัน ครับทุกคนถือซะว่าเออเหอให้ไปเลยครับทุกคนเงินนี่บ่ได้เป็นเงินมาจากไสครับเป็นเงินจากกองทุนกสศเงินทุนให้ฟรีเงินทุนเรียนฟรีครับทุกคนเป็นแบบว่าจังได๋วะเขาให้ฟรีการเราเรียนจบเขาคือให้ฟรีไปเลยแต่ว่าคันเรียนบ่จบก็คือต้องใช้เงินเงินเงินทุนคืนครับทุกคนเอาเป็นว่าแผนในการแกล้งแม่ในครั้งนี้จะเป็นจั่งใดก็ต้องรอเบิ่งกันนะครับเนาะขั้นแรกไปกดเงินกันครับทุกคนไปกันเลย
A few moments later.
เอาละครับกระถึงตากฟ้าเป็นที่เรียบร้อยครับไปกดตังกันดีกว่าครับทุกคนเข้าสู่มาหมองแอปธนาคารครับทุกคนมีเงินทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พัน เขาจะไปกดไม่แม่ใส่แล้วก็มีการแกล้งแม่กันครับเอาเป็นว่าไปกดกันเลยดีกว่าไปเลยได้ร้อยได้ทั้งหมดหกร้อยครับทุกคนเงินส่วนนี้เก็บไว้เพราะว่ามันอันตรายมาเนาะเอาเป็นว่าไปเลยดีกว่า ยามมื้อแลงตลาดค่อนข้างโคตรจะเยอะครับทุกคนโอ้ยนี่ก็จะเป็นอ่าหอนาฬิกาครับทุกคนหอนาฬิกาของอำเภอตากฟ้าครับก็จะเป็นจุดแลนด์มาร์คอันนี้นะครับเนาะหลังจากที่เขาก็มาถึงนะครับสิ่งที่เขาต้องการก็คือยาบำรุงสายตาเท่านั้นยาบำรุงสองส่วนประกอบต่างๆของครับทุกคน เอาปะ เอาอยู่เนาะ นี่เลย ทุกคนก็จะมีขนมมากมายครับ ถ้าก่อนนี่วิตามินเอของเรา อันนี้ก็น่าสนใจว่ะ นี่แม่เบียร์ซื้อซื้อไปกินฟาวง่วไหมอันนี้ เออ อันนี้คือกันนี่นี่นี่ เพิ่งเห็นอันสีฟ้าป่ะ เฮ้ย นี่ไหมนี่ไหมเออ
เจ้าบ่
แสบเอาไหมหนึ่ง
เอาบ่
กินซื้อไปกินน้ำกันเห็นละ
เอาบ่
คือเอา บ่ บ่แม่นอันนี้ อันนี้ อันนี้
สีม่วง
เออสีม่วง เออเนี่ย เบียร์ นี่เลย ตลาดก็ค่อนข้างสิปิดแล้วครับทุกคนนี่เลย จ้าตลาดปิดแล้ว ปิดแล้ว หน้าตามืดปิดไปปะ ป้าดเอาจริงๆครับ ของเบิดเยอะมาก ยั่วๆจ้า ก็เอาเฟิร์นตากฟ้าของเรานะจ๊ะ เอาละครับ ตอนนี้เรากำลังกลับครับทุกคนรับรองว่าอาหารพวกนี้เป็นอาหารที่เออเลิศมากเลยนะจ๊ะ เอาละจังหวะนี้รอไฟแดงก่อนจ้า ไฟแดงไฟแดงยี่สิบสองนะฮะ ซิ่งไปเลยจ้า โอ้ย
ขับรถไปแล้วเหรอ โอ้
เชี่ยตกใจ ตกใจ
A few moments later.
เอาละครับทุกคนหลังจากที่เฮากลับมาจากเซเว่นอีเลฟเว่นเป็นเรียบร้อยดังที่เห็นได้ว่าเฮากับเบิดไปหลายบาทครับทุกคน เบิดไปสามร้อยสามสิบนี่ครับนี่คืออาหารของเรานะฮะกินก่อนที่เฮาที่ไปเอ่อกลับบ้านมื้ออื่นครับทุกคนนี่ก็จะเป็นแม่นชอนะครับเนาะที่ผมมักเลยในการกินตอนฝึกงานครับเอาเป็นว่าในครั้งนี้ครับทุกคนเฮามาเบิ่งกันดีกว่าว่าเฮาได้หยังแน่นะครับเนาะส่วนที่เหลือผมให้หมู่กินหมดแล้วครับทุกคนเฮาก็จะได้นี่เลยเจลลี่แบรนด์นะฮะทุกคนเป็นเยลลี่ครับทุกคนแล้วก็อันนี้แซ่บอยู่ครับทุกคนมันค่อนข้างสินุ่มเคี้ยวเพลินครับนี่สิ่งที่พลาดไปเลยในครั้งนี้คือเขาฝึกงานมาใหม่ๆเนาะบ่ได้กินของแต่เช้าทุกคนสเต็กกุ้งนะฮะและปลานะครับทุกคนอันนี้ก็อร่อยครับทุกคนแฮมเบอร์เกอร์นะฮะ เอาละมาเบิ่งอันต่อไปดีกว่า อันต่อไปก็จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์คือกันครับทุกคนเป็นรสของเอ่อเบอร์เกอร์ปลาและชีสครับทุกคน อาหารพวกคาร์โบไฮเดรตนี่ยกให้พวกแฮมเบอร์เกอร์เลยครับและสิ่งที่พลาดบ่ได้ในครั้งนี้เลยครับทุกคนที่ยูทูบเบอร์ต้องมีครับทุกคนนี่เลย ผลิตภัณฑ์วิตามิน เอ นะครับเนาะมีส่วนประกอบของบลูเบอร์รี่พร้อมครับทุกคนนี่เลยเดี๋ยวได้สิอ่านให้ฟังมีน้ำองุ่นขาวเข้มข้นครับทุกคนน้ำองุ่นแดงน้ำองุ่นแดงเข้มข้นประกอบสารสกัดจากบินเบอร์รี่ครับทุกคนสารประกอบเหล่านี้มีส่วนช่วยในการบำรุงสายตาเป็นหลักครับทุกคนและจะเห็นในว่าโลโก้เขาเลยวิตามิน เอ ครับทุกคน นี่เลยคันไผมีปัญหาด้านสายตาหรือมีแบบ เล่นเกมทุกมือแค่เกมทุกมือผู้ที่ต้องเจอกับปัญหาเอ่อสายตาอย่างเช่นแสบตาประมาณนี้ครับทุกคนหรือผู้ที่อยู่หน้าจอโทรศัพท์หน้าจอคอมพิวเตอร์เป็นเวลาโดนนี่เลยครับทุกคนสามารถกินได้ครับทุกคนหนึ่งขวดต่อหนึ่งวันนะฮะ ประมาณนี้ครับและไอเทมเด็ดของเราคือ <laughs> มีจำนี้แหละ และสิ่งที่เขาพลาดมาได้ในครั้งนี้เลยในการแกล้งแม่เขาก็คือเงินครับทุกคนและเขาก็ได้กดเงินมาเป็นที่เรียบร้อยเอาเป็นว่าเขามาลองมานับกันดีกว่าว่าเงินเงินเขาสิได้เท่าใดเอาจริงๆตอนผมกดเงินมาผมว่าจะให้ทุกคนได้เบิ่งแต่ว่าบ่สามารถโชว์เงินจำนวนหลายนี้ได้ครับครับเนาะเพราะว่ามันอันตรายครับอ่าละหนึ่งพันสองพันสามพันสี่พันห้าพันหกพันเจ็ดพันแปดพันเก้าพันหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งหมื่นสี่พันเย้ ครบเติมตามจำนวนเป๊ะๆเลยครับทุกคน
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
ไป โอ้ยสุดยอดนี่ครับทุกคน สุดยอดเลยอะ โอเคเข้าที่ใส่ยาประหยัดครับทุกคนและเงินจำนวนนี้ผมใส่คุณแม่พร้อมครับ ห้าพัน บาทเย้ เอาเบิ่งกันเลยดีกว่าว่าเฮาสิสามารถแกล้งคุณแม่ได้บ่หรือเฮาสิทำที่ว่าแม่ซื้อโทรศัพท์ให้แน่โอ๊ยบ่มีเงินซื้อดอกปกติว่าสิเนาะ <laughs> แล้วเฮาก็สิอ่ะแม่นี่นี่ก็สิเอออารมณ์ดีขึ้นจักหน่อยประมาณนี้ครับทุกคนโอเคนี่นะครับและเงินส่วนที่เหลือเฮาก็สิเก็บไว้ใช้จำเป็นแล้วก็สิมีคลิปท่องเที่ยวนะครับเนาะสามารถติดตามเอ่อตอนต่อไปได้ครับทุกคนสิมีคลิปท่องเที่ยวอีกคลิปนึงครับ จะได้ก่อนอย่าลืมติดตามกันนะครับเนาะกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับทุกคนเย่เอาเป็นว่ากินกันดีกว่าโอ้โหหิวแห้งจนลิ้นพันกันหมดแล้วครับทุกคน เอาเก็บเก็บเก็บเตรียมตัวกินอาหารก่อนนะฮะมาชิมรสชาติของอาหารเซเว่นกันดีกว่าว่ามันเป็นรสชาติยังไงเริ่มต้นเลยสเต็กกุ้งนะครับทุกคนสเต็กกุ้งและปลาก็ถึงชื่อว่ากุ้งเนาะกับปลาข้าวแทนแน่นอนครับอ๋อใส่ขยะขยะไม่มีใส่นี่ก็แล้วกันโอเค <laughs> มาเลยครับมาเลยครับอาหารสุดพิเศษของเราในวันนี้คือสเต็กกุ้งนะครับ แล้วก็สเต็กเขานี่ค่อนข้างที่ออกแบบมานี่เลย ก็จะมีเนื้อกุ้งเนื้อนี่เขาคัดสรรมาเป็นพิเศษครับค่อนข้างสีใส่เนื้อแบบแน่นบักคักครับทุกคนแต่ว่าเสียงเดี๋ยวว่ามีผักกับสิมีชีสครับทุกคนท่านไผอยากให้มีรสชาตินะครับเนาะ นี่เลย ใส่อะไรวะ สีว่างกับว่างว่าอะไรบาทนี่โอ้ เราแกะอย่างนี้ครับทุกคน อ๋อ <coughs> มาได้แล้ว แล้วก็บีบใส่เลยครับ อันนี้เป็นซอสของมะเขือเทศครับทุกคน นี่ขั้นพอยากกินแบบมีรสชาติ สามารถกินได้สินะครับ ตก อ่ะ มาชิมกันเลย อิตาดากิมัส อืม อืม แซ่บอ่ะ ฟินเวอร์ โอ้โหทุกคน มีกุ้ง กุ้งแน่นๆนะเอาจริงๆแล้วไม่ใช่กุ้ง มีชีสพร้อม แล้วก็มีซอสที่เขาราดไปเมื่อสักครู่นี่ ผสมผสานกันแบบแซ่บอะครับทุกคน พอบ่ถือครับว่าบ่ถือความหมาย โอเค เรื่อง อืม แป้งโคตรสีนุ่มครับ โอ้โห สุดยอดอร่อยเลยนะฮะ อันนี้ให้สิบเต็มสิบ เอาละครับ นี่คือเมนูต่อไปนะจ๊ะ รส เอ่อ เบอร์เกอร์ปลาและชีสนะครับทุกคน แล้วเขาก็ได้ญาติสถานที่มาขอแกะขาวครับทุกคน เห็นในว่าแกะหน้าแนมเมืองผมกินแฮมเบอร์เกอร์นะฮะ เป็นมาบรีรอ กินเลยแล้วกัน โอเค เนื้อค่อนข้างสีขาวกันครับทุกคน นี่เลย คำหนึ่งลงไป อืม อืม เอาจริงๆบ่ใช้ชีสก็แซ่บทุกคน อืม ผู้ใช้ชีสแซ่บแน่นอน ส่วนสีใส่ชีสแทบแซ่บแท้แน่นอน อืม เนื้อปลาครับ เอาละ ได้ก็กินแฮมเบอร์เกอร์มาสองก่อนแล้ว รู้สึกว่าแขนเข้าไปยังมาก สิ่งที่เขาขาดไปในครั้งนี้คือทันแนมทันแนม วิตามิน A นะครับเนาะ A เน้นเน้น A โอเค เดี๋ยวก่อนเปิดนะฮะ และที่บอกนะครับเนาะว่าวิตามินเนี่ย เป็นวิตามินที่ซอยในการบำรุงสายตา แคนๆแล้วมากินดีกว่าครับทุกคน นี่เลย อืม หวาน แล้วก็มีความสมนิดนึง เพราะว่ามีน้ำองุ่นแดง น้ำองุ่นขาวนะครับเนาะ แล้วก็มีพวก เอ่อ วิตามินเอผสมอยู่น้ำครับทุกคน โอ้โห ถือซะว่าผลิตภัณฑ์ดี ดีๆแบบนี้ แนะนำบ่ได้ครับทุกคน ถุย
ผลิตภัณฑ์ดีดีดีแบบนี้ แนะนำบ่ได้ครับทุกคน ถุย
แนะนำต้องแนะนำเลยครับ <laughs> แนะต้องแนะนำเลยครับทุกคน โอเค จักของโฟยังกูก็ได้ โอเคนี่ครับ วิตามิน A อืม กลมกล่อม สุดยอดครับ เอาเป็นว่าผมต้องไปกินฉลองก่อนนะฮะ ในแค่นี้ก็ต้อง ไปก่อนครับทุกคน ไปพบกันใหม่มื้ออื่นครับ บ๊ายบาย